<laughs> มาอัปเดตต้นยาง ต้นยางนาครับ ยางนาปลูกไว้ <laughs> ด้วยความมันร้อนมากเลยครับ อากาศร้อนมาก อากาศร้อนมาก จะรอด หรือจะร่วง ยังบ่แน่ครับ <laughs> เหี่ยวเบิดแล้วครับเนี่ย โอ้ สงสาร ครับ เหี่ยวแล้วครับ ให้น้ำอยู่ด้วยครับ นี่ครับ ให้น้ำอยู่ครับนี่ พื้นยังชื้นอยู่เลยครับนี่ นี่ครับ พื้น พื้นยังชื้นอยู่ แต่ว่าใบ แป๊บ โอ้ย เหี่ยวเบิดเลยครับ ก็ด้วยว่าอากาศมันร้อนจัด ครับ ต้นนี้ บ่แน่ใจคือกันว่า จะฟื้นหรือเปล่าครับนี่ ผมมาให้น้ำ มื้อเว้นมื้อครับ มื้อเว้นมื้อ ด้วยสภาพของอากาศมันร้อนจัดครับ พื้นยังชุ่มอยู่ครับ พื้นยังชุ่มอยู่ แต่ว่าใบไปแล้วครับ อืม เอา จะรอดหรือจะร่วง ก็แล้วแต่โชคชะตาครับ